รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทสถิตทั่วแคว้นแดนสยาม พระผู้นามภูมิพลของไทยผอง พระบพิตรปิตุลาพระเนตรมอง ถึงแสงทองอรุณรุ่งเพื่อประชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทเกรทวันเดอร์คอมมิวนิเคชั่นจำกัด
คิดถึงเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง คิดถึงแชร์
พระราชดำรัสพระองค์ท่านตรัสไว้สูงล้นเราชาวเกษตรทุกคน จะไม่ยากจนอย่าสิ้นหวัง เลือกไร่นาสวนชาวไทยไม่ควรอย่าหยุดยั้ง
ใกล้จะถึงวันพ่อแล้วนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะ คงมีเวลาให้กับคุณพ่อบ้าง พาคุณพ่อไปทานข้าว พาคุณพ่อไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ยังได้บอกรักกับคุณพ่อด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่านอกจากคุณพ่อของเราเองนะคะ ที่เป็นครอบครัวของเราแล้วค่ะ ยังมีพ่อของแผ่นดินนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งพระองค์ท่านนั้นได้ทรงงานอย่างหนักหน่วงมาเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วค่ะ แล้วก็เราก็คงจะได้รู้ได้รับทราบถึงพระราชกรณียกิจอันหลากหลายของพระองค์ท่านนะคะ และหนึ่งในนั้นค่ะที่แสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านก็คือเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตรค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจะแน่ใจว่า
ว่าจริงๆแล้วคืออะไร
มันคืออะไร เหมาะกับใครแล้วทำยังไงบ้างนะคะงั้นก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้มาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ว่า โอเคค่ะ
ประเทศไทยจะหลุดพ้น ไม่ต้องกู้เงินเป็นหมื่นแสน พระราชดำรัสพระองค์ท่านตรัสไทยต้องจำไทยเป็นประเทศกสิกรรม ต้องน้อมนำทำตามแผน อย่าเกียจคร้านให้ใครๆเขาดูแคลนพี่น้องไทยทั่วแดนจะสุขเหลือแส นเราเมืองเกษตร
เราจะมาดูแปลงทฤษฎีใหม่กันจ้ะก็เราก็จะแบ่งเป็น
อืม
30 30 30 แล้วก็ 10 30 แล้วก็จะเป็น
อ๋อเป็นสัดส่วนใช่ป่ะ
นาข้าวใช่เป็นสัดส่วนอะ30 แล้วก็จะเป็นนาข้าวนะแล้วก็ 30 ถัดมาก็จะเป็นสระน้ำ30 ถัดมาก็จะเป็นการปลูกนี่เลยเห็นไหมสวนผลไม้แปลงสมุนไพรก็เป็นพวกพืชไร่พืชสวน
เหมือนให้เราสามารถแบบมีกินมีใช้ในครอบครัวได้อย่างพอเพียงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็อีก 10 สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยหรือว่าที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม พวก สาธารณูปโภคต่างๆบ้านเรือนถนนหนทางอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะไปดูกันดีกว่าว่าเกษตรทฤษฎีใหม่กับนาข้าวเนี่ยมันจะแตกต่างกับนาข้าวธรรมดายังไง
ใช่ โอเค การทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยก็คือว่าการให้ประชาชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้แล้วก็พอเพียงพอเพียงในที่นี้ก็คือว่าเมื่อเราทำเก็บเกี่ยวผลิตผลใช่ไหมกินใช้ภายในครอบครัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ยเราสามารถนำไปขายได้ด้วย
อ๋อก็เหมือนกับพอมีพอใช้แล้วถ้ามีเหลือปุ๊บก็เป็นรายได้เสริมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ใช่แล้วจ้ะ
อย่างเงี้ยเป็นทฤษฎีที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยคุณเห็นว่าหลายๆคนเลยนะคะมักจะนึกถึงในเรื่องของวัตถุนิยมมากจนเกินไปค่ะเรามักจะอยากมีอยากได้ในสิ่งที่บางครั้งเนี่ยไม่ได้จำเป็นด้วยซ้ำนะคะแล้วกว่าจะได้มาบางครั้งก็เป็นภาระทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขที่แท้จริงนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่พระองค์ท่านนั้นได้พระราชทานแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง
อืม
ให้กับพวกเราทุกคนค่ะเปรียบเสมือนกับเป็นแสงประทีปที่คอยนำทางพวกเราเนี่ยไปสู่ความสุขแล้วก็ความพอเพียงอย่างแท้จริงค่ะ พี่อำนาจค่ะไหนๆวันนี้กู๊ดกับกิ่งก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีใหม่กันแล้วอะค่ะ หนูสองคนก็สงสัยมากเลยว่าไอ้หลักการเนี้ยทฤษฎีใหม่เขามีความเป็นมายังไงแล้วคืออะไรอะค่ะ
นะครับหลักการของทฤษฎีใหม่เนี่ยเป็นหลักของการบริหารการจัดการที่ดินและแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรรายย่อยเนี่ยซึ่งมีพื้นที่ทำกินน้อยนะครับโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วนตามความเหมาะสม
สิ ไงอะ
คือ 30% แรกเนี่ยก็คือขุดสระกักเก็บน้ำการขุดสระเนี่ยก็เพื่อที่จะรองรับน้ำฝนในช่วงฤดูน้ำไหลหลากมากักเก็บไว้
อืม อืม
เพื่อที่จะช่วยเหลือข้าวในช่วงที่ว่าข้าวต้องการน้ำแต่ว่าฝนมันไม่ตกลงมาส่วนสำหรับ 30% ที่ 2 พื้นที่สำหรับทำนา นะครับแล้วก็ 30% ที่3นะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยให้ทำปลูกไม้ผลแบบผสมผสานลงไปเนื่องจากว่าไม้ผลในบ้านเรามันมีข้อดีตรงที่ว่าจะให้ผลผลิตเนี่ยต่างเดือนกัน
ก็คือมีเงินทองใช้ตลอดทั้ง
เนี่ย
ทั้งปี
ปี
ครับและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือทำให้เกษตรกรเนี่ยมีไม้ผล ทาน นะฮะทานทุกเดือน แล้วก็เหลือขายมีรายได้เป็นรายเดือนขึ้นมา ส่วนสำหรับ 10% สุดท้ายนะครับก็เป็นที่อยู่อาศัยหรือ
บ้านเรือนเป็น
บ้านเรือนก็ยุ้งฉางสำหรับเก็บพืชผลทางการเกษตรโรงเรือนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรต่างๆเนี่ยหรือบางบ้านอาจจะปลูกผักลงไปอะไรต่างๆเพื่อเป็นอาหารในครอบครัว
หลักการของทฤษฎีใหม่เนี่ยมันอิงในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็การพึ่งตัวเองมากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
เพิ่งจะรู้นะคะพี่อำนาจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เราฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆเนี่ยกว่าจะมาเป็นทฤษฎีง่ายๆแบบนี้มันผ่านกระบวนการคิดที่ยาวนานมากที่
ต้องใช้
ครับผม
พระองค์ท่านเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาใช้ความวิริยะอุตสาหะมากเลยกว่าจะได้มาซึ่งทฤษฎีนี้อะค่ะ
ครับผมนะ
วันนี้ขอบคุณพี่อำนาจมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะที่นี่นะคะมีทั้งข้าวมีทั้ง
ครับครับ
ข้าวพืชผักสวนครัว
พืชผักสวนครัวหลายอย่างมากเลยเนาะ
ครับผม
TUF ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของเดือนธันวาคมค่ะใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะหลายคนก็คงจะมัวยุ่งกับการสังสรรค์หรือว่าการจัดเลี้ยงเพื่อนฝูงหรือครอบครัวกันนะคะบางทีอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าจะทำเมนูอะไรดีนะคะวันนี้กุ๊ดก็มีค็อกเทลหรือว่าคานาเป้แบบไทยๆมานำเสนอค่ะรับรองเลยนะคะว่าอร่อยแล้วก็มีความแปลกใหม่มีความประณีตไม่เหมือนกับคานาเป้หรือว่าค็อกเทลที่ไหนเลยค่ะวันนี้เราก็จะมาทำกระทงทองทานกันค่ะฟังชื่อแล้วนะคะก็เหมือนกับเป็นอาหารชาววังเลยนะคะส่วนผสมค่ะอย่างแรกเลยนะคะตัวของไส้ของกระทงทองค่ะ ก็จะมีเนยจืดนะคะข้าวโพดแครอท นี่หอมหัวใหญ่หั่นเต๋านะคะแล้วก็จะมีเกลือมีพริกไทยดำมีน้ำตาลทรายค่ะและส่วนของตัวกระทงทองนั้นนะคะคุณผู้ชมแป้งสาลีหรือว่าแป้งอเนกประสงค์นะคะแป้งข้าวเจ้า ไข่ไก่แต่ว่าใช้แต่ไข่แดงนะคะน้ำเปล่าค่ะโอเคค่ะเริ่มต้นเลยก็ต้องมาผัดไส้กันก่อนนะคะใส่น้ำมันลงไปนะคะนิดเดียวค่ะ เราจะทำเป็นคานาเป้ค่ะแบบ สไตล์ยุโรปนะคะเนยเนี่ยมันนอกจากจะช่วยในเรื่องของ ความหอมแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของรสชาติด้วยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะนี่อันนี้นะคะหอมหัวใหญ่ที่เราซอยไว้แล้วค่ะค่ะใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ พอหอมหัวใหญ่เนี่ยเริ่มจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่แครอทลงไปค่ะ แครอทก็หั่นเต๋าค่ะ หรือจะขูดก็ได้นะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่นี่ค่ะ ข้าวโพดหวานนะคะ หรือว่า sweet corn ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของรสชาติแล้วก็สีสันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่พระเอกของเราลงไปนะคะ อันนี้ค่ะก็คือ ทูน่าสเต็กในน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ โอเค เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เราก็ ผัดสักแป๊บเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าทูน่าเนี่ยเขาสุกอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งพอเราใส่ทูน่าไปนะคะ คุณผู้ชม นอกจากมันจะอร่อยน่าทานแล้วเนี่ยเรื่องของสุขภาพสำคัญมากเลย สังเกตนะคะว่าอย่างคนญี่ปุ่นหรือว่าชาติที่เขาทานปลาเป็นหลักเนี่ยเขาจะมีอายุค่อนข้างยืนนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยมันช่วยให้คนที่มีอายุมากแล้วเนี่ยมีความจำดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น อย่างเรื่องของโรคหัวใจหรือว่าโรคหลอดเลือดเนี่ยก็ช่วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ้าโอเมก้า 3 เนี่ยเขาจะเข้าไปบำรุงหลอดเลือดบำรุงหัวใจบำรุงสมองอีกด้วยนะคะ เราก็จะพักตัวของไส้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาทำตัวของกระทงกันค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นส่วนที่ยากที่สุดเลย ที่ใช้นะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็ แป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งสาลีใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ ไข่ไก่ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราก็จะใช้แต่ไข่แดงค่ะ แล้วก็ใช้ไข่แดงสักครึ่งลูกค่ะ ก็เดี๋ยวแบ่งมานิดนึง จะมาใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็ดูให้ความ ข้นของมันเนี่ยได้พอประมาณค่ะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้คือตัวแป้งนะคะของกระทงทองค่ะ ในการทอดกระทงทองนะคะ เขาก็จะมีเป็นพิมพ์ค่ะ นี่เลยเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่แล้วเวลาเราใช้นะคะ เราก็จะจุ่มมันนี้ค่ะลงไปในแป้ง แล้วก็เอาไปทอดค่ะ เคล็ดลับเลยนะคะ ถ้าเราอยากทำให้กระทงทองของเราเนี่ยมัน สวยงามร่อนออกได้ง่ายค่ะ ก็คือเราต้องแช่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ให้ท่วมเลยนะคะ ร้อนแล้วค่ะ นี่นะคะ ซับน้ำมัน นิดนึง โอเคค่ะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ใช้เวลาสักแป๊บเดียวอะค่ะเดี๋ยวตัวของกระทงทองเนี่ยมันก็จะสุกถ้าสุกทั้งข้างนอกข้างในเนี่ยเขาก็จะร่อนออกมาจากตัวพิมพ์เองเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทอดเขาต่อไปสักนิดนึงอะค่ะให้เขาเริ่มมีสีเหลืองทองค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกระทงทองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพักไว้แป๊บนึงก่อนค่ะเดี๋ยวนะคะเราก็จะเอาไส้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาใส่ในกระทงทองค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เราเตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่าค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ มันจืดมากเลยอะค่ะเพิ่งนึกได้ว่า ลืมปรุงรสค่ะ เกือบลืมมาแล้วใช่ค่ะคุณผู้ชมโชคดีนะคะเนี่ยที่มาชิมก่อนโอเค น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะต่อไปก็เกลือ ใส่นิดเดียวนะคะเพื่อเป็นการตัดรสค่ะ แล้วก็ พริกไทยดำค่ะ โอเค ก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ช้อนก็มี ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ จะเอาไส้ที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยแหละค่ะใส่ลงไปในกระทงทองของเราค่ะ ในสุด การทานเลี้ยงช่วงธันวานี้ค่ะ ถ้าบางคนอยากจะเปลี่ยนผักก็เปลี่ยนเป็นถั่วลันเตาก็ได้นะคะหรือเปลี่ยนเป็นพวกมะเขือเทศเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะแล้วก็ ตกแต่งให้มีสีสันเพิ่มขึ้นนะคะด้วยพริก แล้วก็ผักชีค่ะ ไม่วางค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าของอร่อยๆแบบนี้นะคะกูต้องขออนุญาตชิมเป็นคนแรกค่ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมและสำหรับวันนี้นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลและผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Select Tuna ในเครือ TUF ค่ะและช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นนะคะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะติดตามชมได้เลยค่ะ อันนี้หลังไมค์นะทำไมมันเหนียวจังเลยอะ คิดถึงเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง คิดถึงแชร์
คุณผู้ชมคะโรคที่กำลังฮอตฮิตในปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากจะมีโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคมะเร็งแล้วอีกหนึ่งโรคที่เป็นที่ฮอตฮิตเช่นกันนั่นก็คือโรคกระดูกพรุนค่ะที่แต่ก่อนนั้นเนี่ยโรคกระดูกพรุนมักจะเกิดขึ้นแต่กับผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยโรคกระดูกพรุนเนี่ยสามารถเกิดขึ้นกับวัยรุ่นอย่างเราๆได้อีกด้วยค่ะยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะยิ่งมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชายอีกค่ะเพราะว่าร่างกายของผู้หญิงนั้นมักจะสูญเสียธาตุเหล็กแล้วก็แคลเซียมกับการมีรอบเดือนยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงที่มีบุตรแล้วเนี่ยอัตราเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงกว่าอีกนะคะ นั้นวันนี้เนี่ยในช่วง Good Tips ของรายการ Good Day ปอก็เลยจะมีวิธีการป้องกันตัวเองจากโรคกระดูกพรุนและไขข้อเสื่อมมาฝากทุกๆคนกันค่ะ เริ่มจากการออกกำลังกายนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ยังทำให้ร่างกายแข็งแรงป้องกันภาวะการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยค่ะเป้าหมายของการป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนก็ประกอบไปด้วยข้อ 1 การออกกำลังกายเพื่อให้กระดูกได้รับน้ำหนักซึ่งก็ประกอบไปด้วยการเดินการวิ่งการขึ้นลงบันไดการออกกำลังกายแบบนี้นะคะก็จะทำให้กระดูกแข็งแรงค่ะส่วนข้อที่ 2 คือการยกน้ำหนักค่ะเพราะว่าจะทำให้ทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงส่วนข้อที่ 3 นั่นก็คือการออกกำลังให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงค่ะเพราะว่ากระดูกหลังของผู้ที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ยจะถูกกดทับแล้วก็ทำให้หลังโก่งค่ะซึ่งวันนี้นะคะรูปแบบของการบริหารร่างกายที่ปอจะมานำเสนอเนี่ยก็เหมาะกับผู้ที่ต้องการบริหารกล้ามเนื้อหลังและหน้าท้องค่ะถ้าเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ งั้นเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยค่ะ ส่วนต่อไปเป็นท่าที่2ค่ะต่อไปเป็นท่าที่3ต่อไปท่าที่4นะคะ เสร็จแล้วท่าที่5นะคะ ต่อไปเป็นท่าที่6นะคะ ต่อมานะคะท่าที่ 7 ต่อมาในท่าสุดท้ายนอนคว่ำลงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ในสภาวะโรคกระดูกพรุนแล้วเราก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทำการออกกำลังกายแบบนี้นะคะ และสำหรับวันนี้รายการ Goodday ของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ไว้กลับมาพบกันได้ใหม่วันพุธหน้าเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้ปอคงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ